สวัสดีครับเพื่อนๆ คราวที่แล้วเราก็ได้เรียนรู้เหรียญ เหรียญเงินนะครับทำด้วยเงินนะครับ บาทหนึ่งไปแล้วนะครับ เพื่อนๆนะครับ ในสมัยพ่อหลวงรห้านะครับ นี่ก็เหรียญเฟืองครับเป็นเนื้อเงินนะครับ ต่อไปเราจะมาพูดถึงก็มีเหรียญทองแดงอีกนะครับ วันนี้เราก็มีนำเสนอเหรียญทองแดงนะครับ สองราคานะครับหาไม่ได้เท่านี้ครับ <laughs> ปกตินะครับ ก็จะเป็นเหรียญทองแดงตาจปรช่อชัยพฤกษ์นะครับ นะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆ ชัดไหม ไม่ได้ล้างนะครับ เหรียญนะครับ เหรียญไม่ได้ล้างนะครับ เหรียญทองแดงนะครับจปรนะครับ ช่อชัยพฤกษ์นะครับเพื่อนๆเนาะเดี๋ยวไฟชัดๆนะครับ เห็นกันชัดอยู่เนาะ ชัดไหมครับ นะครับเพื่อนๆ ยังไงดี นะครับเนี่ยครับ นะครับก็มีเขียนว่ากรุงสยามนะครับแล้วก็จปรนะครับ นะครับ แล้วก็ มี รัชกาลที่ห้านะครับ อีกด้านหนึ่งนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นช่อชัยพฤกษ์นะครับ อันนี้เป็นเหรียญอัดหนึ่งนะครับเพื่อนๆนะครับ คือจะไล่มาก็คือตั้งแต่เหรียญนี่ครับโสรสก่อนเนาะ โสรสแล้วก็เป็นอัดนะครับ อัดแล้วก็จะเป็น ต่อจากอัดก็จะเป็น เสี้ยวนะครับ นะครับคือเสี้ยวไม่มีให้ดูนะครับ นะครับเพื่อนๆ คือตอนนั้น ว่าจะเอาเหรียญเสี้ยวหาไม่เจอแล้ว นะครับเพื่อนๆเสี้ยวโหเก่ามากครับเป็นร้อยกว่าปี สภาพก็ ดูแบบไม่น่านะครับนี่ก็เป็นจปรนะครับ พระมะพระมงกุฎนะครับ นะครับอันนี้เป็นเหรียญ ปีหนึ่งสองนะครับ หนึ่งสองสี่สี่นะครับโสรสนะครับ สิบหกอันเฟืองนะครับ นะครับเพื่อนๆนะครับหนึ่งโสรสหรือยังไงนะครับ นี่เป็นช่อชัยพฤกษ์นะครับ เก่าครับเป็นเนื้อทองแดงนะครับเพื่อนๆจะเห็นขอบนะครับ ผลิตจากประเทศอังกฤษนะครับรุ่นนี้นะครับ นะครับเพื่อนๆไม่มีเฟืองนะครับเพื่อนๆเป็นเหรียญ กระบอก เนาะ ก็เป็นเนื้อทองแดงก็มีความงดงามและความเก่าของเนื้อทองแดงนะครับที่ผมเอามานี่ก็เพื่อที่จะเอามาเปรียบเทียบกับเนื้อพระไม่ใช่อะไรหรอกครับผม เพื่อไปเจอพระเหรียญเก่าๆจะได้มาเปรียบเทียบได้ ว่ามีความเก่าแค่ไหนนะครับเพื่อนๆอันนี้ก็เป็นเหรียญอัดนะครับ ช่อชัยพฤกษ์นะครับเพื่อนๆอันนี้ช่อชัยพฤกษ์ด้านนี้ช่อชัยพฤกษ์แล้วก็อีกด้านนึงก็เป็น พระนามนะครับ ย่อนะครับจบลนะครับ มี มงกุฎนะครับ ครอบนะครับ ยังเหรียญทองแดงจะไม่มีพระบรมฉายาลักษณ์นะครับเหมือนเหรียญเงินนะครับเหรียญเงินจะเป็น ราคาสูงขึ้นก็จะเป็นพระบรมฉายาลักษณ์นะครับ อันนี้ราคาไม่ถึงบาทก็จะ ไม่ถึงเฟืองนะครับก็จะเป็น นี่เหรียญเฟืองครับเฟืองหนึ่งครับก็จะเป็นเหรียญเงินนะครับ นะครับอันนี้ก็ราคาก็เหมือนเป็นสตางค์พูดง่ายๆนะครับ ถ้าเปรียบเทียบในสมัยนี้นะครับเพื่อนๆดูความงดงามเนาะ ก็ เก่านะครับอายุเป็นร้อยปีนะครับ เหรียญนี่ก็ใช้เมื่อปีพศนะครับเมื่อก่อนก็ใช้จสนะครับเหรียญรุ่นนี้จะใช้จสนะครับจสหนึ่งสองสี่สี่อย่างเงี้ยนะครับเป็นต้นนะครับเพื่อนๆนะครับเขาจะเขียนไว้เลยเนี่ยเห็นไหมครับ หนึ่งสองสี่สี่นะครับจะเป็นจสนะครับ นะครับก็เป็นเหรียญหายากนะครับเหรียญโบราณ เรียกว่าเป็นเหรียญโบราณแล้วกัน อายุร้อยกว่าปีแล้ว นะครับเพื่อนๆ ก็ ศึกษาไปด้วยกันนะครับก็คร่าวๆนะครับประมาณนี้นะครับเพื่อนๆนะครับ หนึ่งสองสี่สี่นี่ก็โอ้โหนู่นเลยเนี่ย สองสี่หนึ่งแปดนั่นนะครับสองสี่หนึ่งเก้านะครับประมาณนั้นนะครับเพื่อนๆนะครับก็ลองคิดดูร้อยเท่าไหร่ โอ้ ร้อยห้าสิบปีมาแล้ว นะครับเพื่อนๆ อืม ใช่ไหมฮะ โอ้ความงดงามนะครับพิมพ์ทรงยังสวยงามอยู่ ชัดเจนนะครับเป็นถือว่าเป็นเหรียญที่สวยแล้วก็มีเหรียญทองแดงนะครับพอหลังจาก พอสิ้นสุดจากพระนามพระนามพระนามมานาพิชัยแล้วก็ นะครับก็จะเป็น อีกรุ่นหนึ่งแล้วนะครับเป็นเหรียญทองแดงนะครับเหรียญทองแดงที่เป็น พระสยามเทวาธิราชนะครับ เพื่อนๆเดี๋ยวเราไปพูดสตางค์รูสมัยรห้านะครับสตางค์รูสมัย เริ่มสมัยรห้านะครับสตางค์รูนะครับเพื่อนๆนะครับ จนถึงสมัยรัชกาลที่แปดนะครับ สตางค์รูนะครับเพื่อนๆอ่านี่ก็เป็นเหรียญนะฮะ ก็มีให้ดูสามเหรียญเนาะ เป็นเหรียญทองแดงอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่ผลิต ในปีพศ ถัดมานะครับ นะครับ ถัดมาจากรุ่นจปรนะครับจากเหรียญจปรนะครับ นะครับ ก็จะเป็น จะเป็นพศนี้นะครับ ก็ถ้าเปรียบก็พศสองพันสี่ร้อยกว่าแล้วครับเพื่อนๆเนาะก็นู่นเลยอ่ะ ก็หน้าหลังเลยหลังเลยครับนะครับเพื่อนๆ ก็จะมีก็จะมี ชนิด เหมือนกันนะครับมีโสรสมีอัดนะครับ มีเซียวเซียวเซียวนะครับนี่เอานี่ราคาแพงสุดก็คือนี่นะครับเซียวนะครับ รุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวเราแกะให้ดูนะครับ ขออนุญาตแป๊บนึงนะครับเพื่อนๆแกะยากอ่ะมาแล้วออกมาแล้ว นี่นะครับ ก็จะเป็นรูปพระบรมฉายาลักษณ์เหมือนกับอ่า นี่นะครับแต่ว่าคนละทรงนะครับ หันหน้าไปข้างเดียวกันนะครับเพื่อนๆนะครับ นะครับ เสี้ยวนะครับ นี่ครับ ก็เป็นชื่อนะครับคล้ายๆกับเหรียญบาทหนึ่งนี่แหละครับ นะครับ อ่าบล็อกน่าจะคล้ายบล็อกเดียวกันคล้ายๆเหมือนกันหรือเปล่าครับ คนละบล็อกครับชื่อชื่อจะ เหรียญบาทหนึ่งนี่จะ ตัวหนังสือจะล้อมรอบครับ อันนี้ไม่ล้อมรอบนะครับ ก็จุฬาลงกรณ์นะครับ วลนะครับแล้วก็พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับเพื่อนๆเจ้าอยู่เจ้าเจ้าอ่าก็เขียนว่าพระจุลจอมเกล้าครับแห่งกรุงสยามนะครับเพื่อนๆครับอันนี้ก็เป็นเหรียญเซียวนะครับเซียว นะครับนี่ครับเป็นตา หนึ่งเซียวนะครับ นี่ก็เป็นตา ของกระทรวง นี่ปีหนึ่งสองสองนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับมีรศรศบอกนะครับ ก็เป็นรศนะครับ หนึ่งสองสองครับตรงกับพศสองสี่สี่หกนะครับก็เป็นรุ่น รุ่นถัดมาจากจบรช่อชัยพฤกษ์นะครับเป็นเหรียญทองแดงนะครับเพื่อนๆ ก็เป็นด้านนี้ก็เป็นพระสยามเทวาธิราชนะครับ ซึ่งปัจจุบันก็ใช้เป็นของตากระทรวง กระทรวง อ๋อเป็นเป็น สัญลักษณ์ของธนาคารนะครับธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ นะครับ พระสยามเทวาธิราชนะครับ ก็ใช้เป็นตา ของธนาคารนะครับแห่งประเทศไทยนะครับไม่ใช่กระทรวงนะครับ โทษทีนะครับ ก็ เป็นพระสยามเทวาธิราชนะครับ เพื่อนๆอันนี้ก็รุ่นหลังแหละเนาะ ก็ นะครับนี่เป็นเซียวนะครับเหรียญใหญ่นะครับเหรียญใหญ่ พอๆกับเหรียญบาทหนึ่งนะครับ เนี่ยนะครับ ใกล้เคียงกันนะครับเพื่อนๆแล้วก็ตอนนี้พอเซียวแล้วก็พอเซียวแล้วก็ก็เป็น อ่า พอเซียวแล้วก็เป็น เซียวอะไรไล่ไล่ลดลงไปเนาะ ก็เป็นอัดนะครับอัดแล้วก็เป็น เอ๊ะ เซียว แล้วก็อัดทีเนาะอัดแล้วก็โสรสโสรสเด็กสุดนะครับ ก็เป็นอัดนะครับเพื่อนๆเนี่ย อัดนะครับนี่ก็เป็นพระยาธิวาธิราชนะครับ สวยงามครับหนึ่งอัดนะครับ อันนี้หนึ่งสองสี่ครับ เหรียญนี้ปีหนึ่งสองสี่ นะครับงดงามนะครับเพื่อนๆ นะครับ เป็นเหรียญทองแดงนะครับเดิมๆนะครับ ไม่ได้ล้างอะไรทั้งนั้นครับดำนะครับเป็นเหรียญทองแดงนะครับ ผมก็เอาไว้เผื่อบางทีเจอ เหรียญพระเก่าๆก็จะได้มาเทียบนะครับ นะครับนี่เป็น พระบรมฉายาลักษณ์นะครับ ของเสด็จพ่อรห้านะครับสมัยนั้น อายุเหรียญก็เป็นร้อยแล้วร้อยสี่สิบร้อยห้าสิบปีแล้วนะครับเพื่อนๆทองแดงนี่ครับดำเป็นนี่ครับ ก็บอกนะครับแหมไม่มีเฟืองนะครับเพื่อนๆนี่พระสยามเทวาธิราชนะครับ เสด็จพ่อรห้านะครับ ก็เก็บรักษาไว้นะครับเป็นของเก่าโบราณนะครับอายุร้อยกว่าปีขึ้นไปแล้ว โอ้ร้อยสี่สิบร้อยห้าสิบปีนะครับ ก็ตั้งแต่หนึ่งสองสองเนี่ย ก็ หนึ่งสองสองนี่เทียบเป็นพศก็พศสองสี่สี่หกอะครับเพื่อนๆก็ร้อยเท่าไหร่อ่ะ ร้อยยี่สิบ ยี่สิบกว่าปีแล้ว นะครับ เหรียญยังมีความงดงามอยู่ เหรียญนี้ถือว่างดงามเลยนะครับ อาจจะมีตำหนินิดหน่อย แต่ความเก่านะครับ คราบ ความเก่านะครับ ได้เลย นะครับ พอหลังจากเป็น อัดหนึ่งอัดแล้วต่อไปก็เป็นโสรสนะครับ เพื่อนๆเหรียญเล็กลงมานะครับ ก็ตาสัญลักษณ์ก็คงเดิมนะครับ พระสยามเทวาธิราชนะครับ เพื่อนๆนี่ก็รุ่นปีหนึ่งศูนย์เก้าโอ้โหพศอะไรอ่ะเดี๋ยวผมเทียบให้ดูเพื่อนๆครับโอ้โหตรงก็สองสี่สามสามนะครับ นะครับ ช่วงนะครับ ช่วงปีสองสี่สามสามถึง สองสี่สามสี่นะครับ นะครับ ก็เท่าไหร่อ่ะ ร้อยเท่าไหร่อ่ะร้อยสามสิบนะครับร้อยสามสิบห้าปีเหรียญนะครับ สภาพก็เดิมๆนะครับ ถือว่า ยังไม่เลือนลางนะครับ ชัดเจน อันนี้เป็นพระเศียรพระเศียรตรงกันนะครับ พระเศียรตรงนะครับ เพื่อนๆเหรียญนี้ ไม่ใช่พระเศียรกลับนะครับ จะมีทั้งพระเศียรกลับและพระเศียรตรงนะครับ เหรียญนี้พระเศียรกลับนะครับ อ่าเหรียญนี้เป็นพระเศียรกลับนะครับ เสียว เสียวก็พระเศียรตรงนะครับ นะครับอ่า อันนี้อันนี้อัดพระเศียรกลับ อันนี้นี่นี่ก็สวยงามนะครับ เพื่อนๆโสรส พระเศียรตรง พิมพ์ทรงชัดเจนนะครับ เครื่อง เห็นไหมครับ เครื่องทรงเห็นไหมครับยังชัดเจนอยู่นะครับโอ้โห งดงามนะครับ เพื่อนๆ เดี๋ยวขยายใหญ่ให้ดู เป็นไงครับเพื่อนๆโอ้โห งดงาม นะครับ ถึงแม้ขอบจะเยินไปหน่อย นะครับใช้ได้สวยงาม ดูพระสยามเทวาธิราชนี่ นี่ครับโอ้โหใช้ได้นะครับ ยังไม่เลือนเท่าไหร่นะครับ งดงามนะครับเพื่อนๆก็ครบแล้วเหรียญทองแดงนะ เหรียญทองแดงทั้งเหรียญเงินนะครับสมัยรห้านะครับ แล้วก็ จะเป็น เอาให้จบสักทีเดียวเลยนะครับรห้า ก็เป็นสตางค์รูนะครับเพื่อนๆท่านจะลงพศไว้นะครับไอ้ลงรศไว้นะครับ เพื่อนๆก็มีสตางค์รูนะครับตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้านะครับ ใช้กันจนถึงรัชกาลที่ นะครับ ใช้กันถึงรัชกาลที่แปดนะครับนี่ฮะเพื่อนๆจะเห็นไหมครับรศหนึ่งสองแปดนะครับเพื่อนๆเหรียญนี้ เหรียญนี้รศหนึ่งสองแปดนะครับก็เป็นช่วงปลายรัชสมัยแล้วนะครับ นะครับเพื่อนๆนี่นะครับนี่ก็สมัย พระองค์ท่านนะครับ นะครับเขียนว่าสยามรัฐนะครับหนึ่งสตางค์นะครับ ครับเพื่อนๆนะครับ มีเริ่มสตางค์รูก็ใช้มาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้านะครับจนถึงรัชกาลที่แปดนะครับ จะมายุติตอนปลายปลายรัชกาลที่แปดนะครับ สตางค์รูนะครับ แล้วก็ตอนนั้นจากนั้นรัชกาลที่เก้าก็ ไม่ไม่ไม่มีสตางค์รูแล้วมั้งครับ น่าจะเป็นเช่นนั้นนะครับ เพราะว่าท่านมาใช้ตราแผ่นดินนะครับ อ่านะครับ นะครับหนึ่งสองแปดนะครับ เป็นช่วงปลายรัชสมัยแล้วนะครับ เพื่อนๆอ่ะก็ครบแล้วนะครับสำหรับเหรียญกษาปณ์สมัยรห้าแต่ว่าท่านมีอีกเหรียญหนึ่งนะครับ คือ เหรียญ ซึ่งก็ท่านว่าจะผลิตออกมาใช้นะครับ แต่ไม่ทันได้การประกาศใช้นะครับ ผมไม่มีให้ดูนะครับ เป็นเหรียญอ่า ซึ่งพระองค์ท่านก็ได้ผลิตนะครับ อันนี้อันนี้เป็นเหรียญรหกนะครับ ผมจะให้ดูว่าท่านได้ผลิตเหรียญนะครับ ช้างสามเสียนนะครับ ช้างเอราวัณนะครับ เพื่อจะใช้ ต่อมานะครับ แต่ว่ายังไม่ทันได้ประกาศใช้นะครับ พระองค์ท่านก็สิ้นพระชนม์ซะก่อนนะครับ ก็เลยเหรียญ ช้างสามเสียนนี้ก็เลย เป็นแจกเป็นที่ระลึกนะครับ ในพระราชพิธีนะครับ นะครับ ด้านด้านนี้เป็นช้างสามเสียนแล้วก็อีกด้านนึงเป็นรูป เสด็จพ่อรอห้านะครับ อันนี้อันนี้อันนี้รอหกนะครับ แต่ว่าไม่มีเหรียญนะครับ ท่านจะกลับกลับไปทางซ้ายนะครับ นะครับ เป็นเขาเรียกว่าเหรียญหนวดนะครับนะครับ เพื่อนๆ นะครับ ก็ แล้วต่อมาจากเป็นจากนั้นก็เราก็ได้ส่งนำ ช้างสามเสียนมามาทำเป็นเหรียญนะครับ แล้วก็มีรูปท่านนะครับ เดี๋ยวเราจะพูดถึงรอหกต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวเราก็ ขอ จบนะครับของเหรียญรัชกาลที่ห้านะครับ ก็นะครับที่เรามีนะครับเพื่อนๆจะได้ดูได้เห็นนะครับ ก็หวังว่าคงจะมีความรู้กันเนาะ ไม่มากก็น้อยนะครับ เพื่อนๆนะครับ ก็เอาเท่าที่หามาได้นะครับ นะครับ ก็ คลิปนี้ก็ขอให้ท่านนะครับ ทุกท่านนะครับ มีความสุขความเจริญนะครับ ก็ เดี๋ยวคลิปหน้าเราก็ว่ากันรัชกาลต่อไปนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยนะครับให้เสด็จพ่อคุ้มครองทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ